กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ยังมีครอบครัวยากจนอยู่ครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ที่กระท่อมชายป่า และชายป่าแห่งนั้นก็อยู่ไม่ไกลจากทะเลมากนัก ครอบครัวนี้มีกันอยู่สามคนคือสามีภรรยาและลูกชายวัยเจ็ดขวบ ผู้เป็นสามีนั้นมีอาชีพเป็นลูกเรือชาวประมง และภรรยาก็ทำอาชีพขายขนม ซึ่งเธอก็ไปขายขนมอยู่ที่ท่าเรือนั่นเอง ทั้งสามใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตามอัตภาพ ถึงแม้จะยากจนแต่ก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข จนกระทั่งวันหนึ่งผู้เป็นสามีได้ถูกงูกัด ในตอนที่เข้าป่าไปหาไม้ฟืน เมื่อรู้ตัวว่าถูกงูกัดและเป็นงูพิษด้วย เขาก็พยายามพาตัวเองกลับมาให้ถึงกระท่อม เพื่อจะให้ได้เจอหน้าลูกเมียก่อนจะจากไป สุดท้ายเขาก็ล้มฟุบลงที่หน้ากระท่อมและขาดใจตาย เมื่อภรรยาและลูกชายออกจากกระท่อมมาเห็นเข้า ทั้งสองคนก็ร้องไห้เสียใจ โดยเฉพาะลูกชายนั้น ร้องไห้จนผู้เป็นแม่ต้องปลอบใจอยู่ตลอดเวลา จนผ่านไปหลายวันทั้งสองก็เริ่มหายโศกเศร้า เมื่อเหลือกันสองคนแม่ลูกและไม่มีญาติมิตรที่ไหนเลย หญิงสาวก็กลับไปหาบขนมขายตามท่าเรือเหมือนเช่นที่ผ่านมา เธอสัญญากับลูกชายว่าจะดูแลเป็นอย่างดีและไม่ให้อดอยากเลย ไม่มีพ่อแล้วก็ไม่ต้องกลัวนะ แม่จะเลี้ยงดูเจ้าเอง สองแม่ลูกอยู่ด้วยกันเรื่อยมา ในแต่ละวันทั้งสองจะช่วยกันทำขนมและหาไปขายที่ท่าเรือในตอนสายๆซึ่งภาพผู้เป็นแม่วางหาบบนบ่า อีกมือหนึ่งก็จูงมือลูกเดินไปด้วยกัน นั่นเป็นภาพที่คุ้นตาของชาวบ้านแถบนั้น ทุกคนรู้สึกชื่นชมในตัวผู้เป็นแม่ ที่ตั้งใจทำมาหากินและเลี้ยงดูลูกชายเป็นอย่างดี เมื่อขายขนมจนหมดแล้ว แม่ก็จะจูงมือลูกชายเดินเล่นแถวๆชายทะเล พวกเขามักจะเดินไปนั่งเล่นกันในที่แห่งหนึ่งซึ่งเป็นที่เงียบสงบ และที่นั่นมักจะมีอีกาบินมาเกาะตามต้นไม้ ตัวลูกชายนั้นมักจะแหงนมองอีกาที่บินไปบินมา บางตัวก็บินลงมาแย่งชิงปลาตายบนพื้นดิน และพวกมันก็จิกตีกันเพื่อแย่งอาหาร แม่ ทำไมอีกามันถึงจิกตีกัน ผู้เป็นแม่เองก็ไม่รู้จะตอบลูกชายว่าอย่างไรดี เธอจึงตอบไปตามที่เห็น เธอบอกว่าอีกานั้นมีสีดำ แม้จะเป็นนกชนิดเดียวกัน แต่พวกมันก็ไม่มีน้ำใจให้แก่กัน ลูกชายขมวดคิ้วเพ่งมองไปที่อีกา ที่กำลังใช้จะงอยปากจิกตีกัน เด็กชายพูดกับแม่ว่าอีกานั้นไม่มีน้ำใจ อีกาเห็นแก่ตัว อีกาใจดำ ซึ่งผู้เป็นแม่ก็ได้แต่พยักหน้าหงึกงัก เพราะไม่รู้จะอธิบายลูกอย่างไร เลยปล่อยให้ลูกเข้าใจไปแบบนั้น ตรงบริเวณนั้นจะเป็นที่นั่งพูดคุยกันของเธอและลูกชายเสมอมา จนวันเวลาผ่านไป ชายทะเลแถบนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลง คือมีท่าเทียบเรือที่ใหญ่ขึ้น มีเรือสำเภาและเรือสินค้าลำใหญ่เข้ามาจอดเทียบท่า เมื่อลูกชายอายุได้สิบสองขวบ เขาก็ช่วยแม่หารายได้จากเรือที่เข้ามาจอดเทียบท่า โดยเขาจะคอยขนของให้กับผู้คนเท่าที่จะทำได้ เมื่อได้เงินมา เด็กชายก็จะนำมาให้กับแม่ แม่ พวกเขาให้เงินข้ามาเท่านี้ ผู้เป็นแม่ดีใจมากที่เห็นลูกชายรู้จักทำมาหากิน แต่ก็อดห่วงไม่ได้ เพราะลูกชายอายุยังน้อยอยู่ เธอจึงคอยบอกให้ทำงานแต่พอดี ส่วนเธอนั้นก็หาบขนมขายเหมือนเดิม ทั้งคู่อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ในทุกๆวัน เมื่อเด็กชายกลับมาจากท่าเรือ เขาก็จะขอขนมแม่กิน ซึ่งแม่นั้นก็รู้ใจลูกชายเป็นอย่างดี ว่าชอบกินขนมชนิดไหน ก่อนที่จะหาบขนมไปขาย เธอก็จะตักขนมที่ลูกชอบเก็บไว้ให้เสมอ หรือบางครั้งที่ลูกชายอยากกินขนมที่ไม่ได้ทำขาย เธอก็จะบรรจงทำขนมให้ลูกชายกินอย่างสุดฝีมือ ขนมของแม่อร่อยที่สุด ข้าชอบมาก ชอบก็กินเยอะๆนะ แม่จะทำให้เจ้ากินไปตลอดเลย วันเวลาผ่านไป จนกระทั่งลูกชายอายุได้ยี่สิบปี วันหนึ่งลูกชายได้ขอแม่ไปเป็นลูกเรือสินค้า ซึ่งจะต้องประจำอยู่บนเรือและเดินทางไปตามที่ต่างๆ ผู้เป็นแม่นั้นรู้สึกใจหาย เพราะคิดว่าถ้าลูกชายจากไปไกลๆ เธอก็คงจะต้องเงียบเหงาอยู่คนเดียว แต่เธอก็ไม่อยากจะขัดลูกชาย แล้วลูกชายก็บอกว่าเขานั้นจะทำงานเป็นลูกเรือ และจะกลับมาเยี่ยมแม่ไม่ขาด เขาจะนำเงินค่าจ้างมาให้กับแม่ เพื่อที่แม่จะได้ไม่ต้องทำขนมออกไปหาบขายอีก เมื่อแม่ได้ยินสิ่งที่ลูกชายบอก เธอก็รู้สึกตื้นตันใจ และคิดว่าลูกชายคงอยากให้เธอสบายขึ้น โดยการยอมไปเป็นลูกเรือ เพื่อหารายได้มาดูแลแม่ เธอจึงอนุญาตให้ลูกชายไปเป็นลูกเรือสินค้า แต่อย่างไรเสีย เธอก็คงจะทำขนมหาบขายต่อไป แม่ไม่ต้องห่วง แล้วข้าจะกลับมาเยี่ยม ลูกชายนั้นดูดีใจมากที่จะได้ไปเป็นลูกเรือและออกเดินทางไกล ผู้เป็นแม่เองก็มีสีหน้าเปื้อนยิ้ม แม้จะรู้สึกใจหายและรู้สึกโหวงเหวง แต่เธอก็พยายามยิ้มและพูดคุยด้วยท่าทีปกติ เพื่อไม่ให้ลูกชายจับได้ว่าเธอนั้นไม่อยากให้เขาไปสักเท่าไหร่นัก ลูกชายได้ชวนแม่ไปนั่งเล่นกันที่เดิม ณ ที่ซึ่งพวกเขาไม่ได้ไปกันมานานแล้ว หลังจากที่เด็กชายได้เติบโตเข้าสู่วัยหนุ่ม และที่ตรงนั้นก็ยังคงมีอีกาบินว่อนเหมือนเดิม ทั้งคู่นั่งอยู่จนใกล้มืดจึงชวนกันกลับบ้าน พอรุ่งเช้า แม่ก็เดินไปส่งลูกชายที่เรือสินค้า เธอทำขนมหลายอย่างห่อให้กับลูกชาย ขนมพวกนี้อยู่ได้หลายวัน เจ้าเก็บไว้กินนะ แล้วก็ดูแลตัวเองด้วย หญิงวัยกลางคนยืนมองเรือสินค้าที่กำลังแล่นออกไปจนลับตาด้วยท่าทางมั่นคง แต่พอเรือแล่นไปไกล ไหล่ของเธอก็งองุ้มและร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ตรงนั้น เธอเดินกลับบ้านด้วยใจห่อเหี่ยวและคิดถึงลูกชายอย่างที่สุด เธอบอกกับตัวเองว่าลูกชายนั้นโตแล้ว เขาควรที่จะมีหนทางชีวิตของตัวเอง ซึ่งในใจลึกๆของเธอนั้น กลัวว่าลูกชายจะไม่ได้กลับมาหาเธออีก เธอพยายามปลอบใจตัวเองและหยุดคิดฟุ้งซ่าน โดยการทำขนมหาบออกไปขายเหมือนที่ผ่านมา ซึ่งเวลาที่ยุ่งกับการทำขนมและหาบขนมออกขาย ก็ทำให้เธอลืมความเงียบเหงาไปได้ แต่พอกลับมาถึงบ้านและเห็นบ้านที่ว่างเปล่าไร้เงาของลูกชาย เธอก็กลับมาเศร้าใจอีกและร้องไห้อยู่คนเดียว ไม่นานหลังจากนั้น เรือสินค้าก็กลับมาเทียบท่า เมื่อผู้เป็นแม่ทราบข่าวว่าเรือสินค้ากำลังจะมา เธอก็ออกไปยืนรอลูกชายตั้งแต่เช้ามืด จนกระทั่งเวลาสาย เรือสินค้าลำใหญ่ก็ลอยลำเข้ามา และลูกชายของเธอก็โบกมือไหวๆให้เธอเห็น หญิงวัยกลางคนน้ำตาไหลพราก เธอดีใจจนกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เพราะลูกชายทำตามสัญญา เขากลับมาหาเธอตามที่ได้บอกไว้ ผู้เป็นแม่ดีใจมากเมื่อเห็นลูกชาย ทั้งคู่โผเข้ากอดกัน เธอลูบเนื้อลูบตัวของลูก และเห็นว่าเขาได้เติบใหญ่ขึ้นกว่าเมื่อก่อนอีก ส่วนลูกชายก็ยื่นเงินและของฝากให้ ผู้เป็นแม่ก็รับไว้ และมองมันด้วยความตื้นตันใจ ทั้งคู่เดินกลับบ้านด้วยกัน และวันนั้นหัวใจของผู้เป็นแม่ก็เต็มไปด้วยความสุข แม่ ทำขนมให้ข้ากินหน่อย ข้าคิดถึงขนมของแม่เหลือเกิน ผู้เป็นแม่บรรจงทำขนมอย่างสุดฝีมือ และนั่งมองลูกชายกินด้วยความอร็ดอร่อย เธอคิดว่าคงไม่มีอะไรที่จะมีความสุขไปมากกว่านี้อีกแล้ว ในช่วงเวลาที่ลูกชายกลับมาเยี่ยมและทั้งสองได้อยู่ด้วยกัน ผู้เป็นแม่นั้นร่าเริงแจ่มใส เธอคอยดูแลลูกชายในทุกๆวันและหยุดทำขนมไปขายเพราะอยากใช้เวลาอยู่กับลูกชายให้มากที่สุด ในแต่ละค่ำคืนทั้งคู่ก็พูดคุยกันจนดึกดื่น เธอนั่งฟังลูกชายเล่าถึงเรื่องราวสถานที่ต่างๆที่ไปพบเจอมา และลูกชายได้บอกกับเธอว่าในสักวันหนึ่ง เขานั้นจะมีเรือสินค้าเป็นของตัวเองให้ได้ ผู้เป็นแม่เพ่งมองท่าทางของลูกชายและมีแววตาสุกสกาวเมื่อเขาพูดถึงอนาคต เธอรู้สึกว่าใจนั้นไหววูบอย่างน่าประหลาดแต่ก็ส่งยิ้มให้กับลูก แม่ไม่ต้องห่วงนะ แล้วข้าจะกลับมากินขนมของแม่อีก เมื่อถึงเวลาที่ลูกชายต้องออกเดินทาง ความเหงาเศร้าก็เกาะกุมใจหญิงวัยกลางคนอีกครั้ง แต่เธอก็ยังคงฝืนยิ้มให้ลูกชาย และอวยพรให้เขาสุขสมหวังในทุกๆอย่าง เมื่อลูกชายจากไปกับเรือสินค้า ผู้เป็นแม่ก็ทำขนมและหาบขายเหมือนเดิม ส่วนลูกชายนั้นยังคงกลับมาเยี่ยมเยือนแม่ตามที่ให้สัญญาไว้เสมอ แต่เมื่อเวลาผ่านไป ลูกชายก็เริ่มห่างหายไป จากที่เคยมาเยี่ยมเดือนละครั้งอย่างสม่ำเสมอ ก็กลายเป็นสองเดือนครั้ง และท้ายที่สุดก็แวะมาเยี่ยมแม่ปีละครั้ง แม่เองก็ได้ข่าวว่าลูกชายนั้นร่ำรวยแล้วและมีเรือสินค้าเป็นของตัวเองอีกด้วย เธอรู้สึกยินดีที่ลูกชายทำได้ตามที่ฝันไว้ แต่ในใจของเธอนั้นกลับร้องไห้สะอื้น เพราะความสำเร็จของลูก ยิ่งนำพาให้เขาห่างออกจากเธอไปทุกที เมื่อลูกชายมีเรือสินค้าเป็นของตัวเอง นานๆเขาถึงจะกลับมาเยี่ยมแม่สักครั้งหนึ่ง และการมาเยี่ยมแต่ละครั้ง ก็นำเงินทองกับของฝากมาให้แม่มากมาย แต่ไม่ได้อยู่กับแม่เหมือนเช่นที่ผ่านมา เมื่อให้เงินทองและของฝากแล้ว เขาก็จากไป ไม่มีแม้แต่จะเหลือบแลขนมที่แม่บรรจงทำไว้ให้กิน แม่ได้แต่เศร้าเสียใจและมองตามหลังลูกชายที่เดินจากไปอย่างทรนง เธอหันไปมองเงินทองของฝากด้วยสายตาที่ว่างเปล่า มันดูไม่มีค่าสำหรับเธอเลย เมื่อลูกจากไปอีกครั้ง เธอก็ไม่ใส่ใจเงินทองที่ลูกชายให้ไว้ แต่ยังคงหาบขนมขายอยู่เหมือนเดิม ไม่นานหลังจากนั้น ลูกชายก็เงียบหายไปนานกว่าเดิม ในทุกๆวัน ผู้เป็นแม่ก็ยังคงตั้งตารอและติดตามข่าวคราวของลูกชายอยู่เรื่อยๆ จนได้ข่าวว่าลูกชายได้แต่งงานกับลูกสาวของเศรษฐี ผู้เป็นแม่รู้สึกยินดีที่ลูกชายเป็นฝั่งเป็นฝาแล้ว และภาวนาขอให้เรือสินค้าของลูกชายแวะเข้ามาเทียบท่า ไม่นานนัก คำภาวนาของแม่ก็เป็นจริง เมื่อมีข่าวว่าเรือสินค้าของลูกชายจะเข้ามาเทียบท่า เธอได้เตรียมวัตถุดิบชั้นดีในการทำขนมเพื่อจะทำให้ลูกชายกิน เธอเลือกทำขนมที่เป็นของโปรดของเขา คืนนั้นเธอเตรียมขนมจนดึกดื่นและบรรจงทำอย่างสุดฝีมือ ด้วยความตั้งใจว่าเมื่อลูกชายได้กินแล้ว จากที่เคยได้หลงลืมแม่ไปนั้น เขาจะหวนคิดได้และกลับมารักแม่เหมือนเดิม ในวันรุ่งขึ้น แม่ได้หาบขนมออกไปรอลูกชาย เธอรอจนสายก็มีเรือสินค้าลำใหญ่เข้ามาเทียบท่า หญิงวัยกลางคนเห็นชายหญิงคู่หนึ่งเดินลงมาจากเรือ และเธอจำได้ว่าผู้ชายคนนั้นก็คือลูกชายของเธอนั่นเอง เธอตะโกนเรียกลูกและถลาเข้าไปหาพร้อมกับขนมในหาบ ลูกเอ๋ย แม่ทำขนมที่เจ้าชอบมาให้แน่ ภรรยาของลูกชายได้เอ่ยถาม เมื่อเห็นผู้หญิงท่าทางยากจนคนหนึ่งพุ่งเข้าไปหา และคำตอบของลูกชายก็ทำให้เธอรู้สึกเจ็บจุกอย่างที่สุด เพราะลูกชายตอบว่าไม่รู้จัก ผู้เป็นแม่เสียใจอย่างที่สุด เธอน้ำตาคลอเบ้า แต่ถึงแม้ลูกชายจะพูดแบบนั้น เธอก็ยังคะยั้นคะยอให้ลูกชายกินขนมที่เธอทำมา เธออ้อนวอนให้เขากินขนมด้วยเสียงที่สั่นเครือ แม่ทำสุดฝีมือเลยนะ ลูกไปอยู่เมืองไกลไม่ได้กินขนมที่ชอบเสียนาน ลองกินดูสิลูก ฝ่ายลูกชายยังคงยืนเฉย แม่ก็เลยตักขนมส่งให้ และลูกชายก็ได้ทำในสิ่งที่ไม่คาดคิด คือเขาเหวี่ยงขนมนั้นทิ้งไป จนทำให้ผู้เป็นแม่ร้องไห้โฮในทันที เธอรู้สึกได้ว่าสายใยรักระหว่างแม่ลูกนั้นได้ขาดสะบั้นลงแล้ว และความโกรธก็เข้ามาแทนที่ เธอยกมือที่สั่นระริกขึ้นชี้หน้าลูกชาย และสาปแช่งเขาด้วยน้ำตานองเต็มใบหน้า ไอ้ลูกใจดำ ขอให้เจ้ากลายเป็นอีกา นับตั้งแต่วันที่แม่ได้สาปแช่งลูกชาย ไม่นานนัก ก็มีข่าวแพร่สะพัดออกไป ว่าลูกชายนั้นได้ป่วยเป็นโรคประหลาด เขาได้กลายเป็นคนผอมแห้ง อีกทั้งยังชอบแอบกินหรือแย่งของของผู้อื่นกิน มีกิริยาลุกลี้ลุกลน เขาเริ่มเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ยอมพบปะกับผู้ใด และตามตัวก็เริ่มมีขนสีดำ ส่วนปากก็ยื่นยาวออกมาจนแหลมเหมือนกับปากของอีกา จากนั้นตัวของเขาก็ผอมเล็กลีบ ที่แผ่นหลังมีปีกงอกออกมาด้วย ในที่สุด เขาก็กลายเป็นอีกาไปตามคำสาปแช่งของผู้เป็นแม่ ไม่นานหลังจากนั้น เขาก็หายไปจากเรือ โดยที่ไม่มีใครรู้ว่าเขาหายไปไหน ภรรยาของเขาได้ออกตามหาแต่ก็ไม่พบ เพราะทุกคนไม่มีใครรู้เลย ว่าเขาได้กลายเป็นอีกาไปแล้วจริงๆ และได้บินกลับมายังบ้านของเขา ชายหนุ่มได้สำนึกผิด และคิดจะกลับมาหาผู้เป็นแม่ เพื่อที่จะให้แม่ได้ถอนคำสาปให้ ชายหนุ่มสัญญากับตัวเอง ว่าหากเขากลับกลายเป็นคนอีกครั้ง เขาจะดูแลแม่เป็นอย่างดี และจะไม่หายไปไหนอีก แต่อนิจจาทุกอย่างก็สายเกินไปแล้ว เพราะเมื่อเขาบินกลับมาถึงบ้านที่เคยอยู่ร่วมกันกับแม่ ชายหนุ่มในร่างอีกาได้เห็นชาวบ้านหลายคนกำลังช่วยกันฝังศพแม่ของเขาอยู่ ลูกชายในร่างอีการ้องเสียงหลงด้วยหัวใจที่แตกสลาย เขาบินโฉบไปที่หลุมศพของแม่ แต่ก็ถูกผู้คนใช้พลั่วบ้างจอบบ้าง ไล่ตีเขา จนเขาต้องบินหนีไป อีกาสีดำสนิทไม่รู้จะบินไปที่ไหน เขาจึงบินไปยังที่ที่เคยได้นั่งเล่นกับแม่ เมื่อครั้งวัยเด็ก ตรงที่มีฝูงอีกาบินว่อน และเขาเคยแหงนหน้ามองพวกมัน ชายหนุ่มนึกถึงคำพูดของตัวเองในตอนนั้น ที่ได้ถามแม่ไปว่าทำไมอีกามันถึงจิกตีกัน และแม่ก็ได้บอกว่าเพราะอีกาแล้งน้ำใจ อีกาเห็นแก่ตัว อีกาใจดำ ชายหนุ่มในร่างอีการู้สึกเศร้าเสียใจ และร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ในอก เพราะอีกาพวกนั้นก็คือตัวเขานี่เอง เขาใจดำกับแม่จนต้องกลายเป็นอีกาแบบนี้ และเพราะเขาอยู่ในร่างของอีกา พอได้กลิ่นซากปลา มันก็โผล่เข้าไปจะจิกกิน แต่ก็ถูกอีกาเจ้าถิ่นจิกตีจนเจ็บปวดไปทั้งตัว และต้องถอยหนีออกมา เขาได้บินไปเกาะอยู่ที่หลังคากระท่อม ที่เขาเคยอาศัยอยู่กับแม่ และยืนอยู่บนหลังคากระท่อมอย่างเดียวดาย